นี่คือน้ำหอมติดรถยนต์ของ KANLAYA Perfume นะครับ หรือว่า Car Freshener ของกัลยา กลิ่นไอคู ได้มาแล้ว จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ มีขวด หัวน้ำหอม แล้วก็มีที่แขวน ซึ่งถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่า ข้างในนี้นะฮะ ข้างในฝาจะเป็นไม้นะครับ ไม้ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะกระจาย ความหอมของน้ำหอมให้ออกมาในรถยนต์ เพราะฉะนั้นเมื่อได้มาแล้วนะครับ ท่านจะต้องเปิดฝาซะก่อน อ่า เปิดฝานะครับ เปิดฝาแล้ว เราก็จะเห็นมีจุกนะฮะ จุกพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับ จุกพลาสติกตรงนี้ ให้ทำการแกะจุกพลาสติกก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ฮึบ อ่า แกะจุกพลาสติกออกมาแล้วนะครับ น้ำหอมก็จะได้กระจาย แล้วก็จากนั้นเราก็ปิดฝากลับเข้าไปเหมือนเดิม นะครับ ปิดฝากลับเข้าไปเหมือนเดิม นี่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ปิดฝากลับเข้าไปเหมือนเดิม ก็สามารถแขวน ในจุดที่แอร์เป่าได้ตามต้องการ ตอนนี้กลิ่นหอมเริ่มโชยออกมาแล้วนะครับ เป็นกลิ่น ไอคูของกัลยาหอมสดชื่นมากนะครับ
กลิ่นหอมมากเลยนะครับทุกคน
ขอบคุณครับ